ครับก็ <coughs> ผมอุดม อัศราภิรมย์นะครับจากศูนย์นาโนเทคนะครับ ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับก็ในส่วนของตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนานะครับก็คือพวกพืชกระชายดำนะครับตัวกระชายดำเนี่ยที่เรารู้จักกันดีส่วนมากเราก็จะรู้จักในเรื่องของการใช้เป็นไวน์กระชายดำนะครับหรือว่า ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ กินเพื่อ บำรุงสุขภาพนะครับหรือเสริมสุขภาพ ในเชิงที่การเรามองว่าตัวกระชายดำเนี่ยสามารถเอามาใช้ประโยชน์ทางด้านพวกเครื่องสำอางได้ไหมนะครับเราก็มีการศึกษามีการพัฒนากระบวนการสกัดเพื่อกำจัดในส่วนของสีดำของกระชายดำออกนะครับแล้วก็ได้ตัวสารสกัดที่มีสารสำคัญในปริมาณสูงนะครับซึ่งทำให้ตัวสารสำคัญเนี่ยออกมาเป็นลักษณะของสีเหลืองทองนะครับจากนั้นเราก็ได้ทำการศึกษาฤทธิ์ทางชีวภาพแล้วพบว่าตัวสารสกัดกระชายดำเนี่ยมีช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้นะครับแล้วก็ให้พลังงานกับเซลล์